ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีวัยรุ่น Nx ห้าร้อย นะครับ ใช้โช้ค Ohlins อยู่นะฮะตัว H O เก้าหนึ่งหก นะครับ ซับแทงนะครับ ตัวนี้หลายๆคนชื่นชอบติดตั้งลงไปในรถได้ตั้งแต่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะปี สิบเก้า จนถึง Nx ห้าร้อย รุ่นปัจจุบันนะคันนี้คันนี้มาทำอะไร คันนี้มาอัปเกรดสปริงโช้คหลังนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันทำไมถึงต้องอัปเกรดนะครับ ผมหลอกให้เขามาเสียเงินหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะคนที่รู้จักผมจะ รู้ว่าผมจะไม่หลอกขายสินค้ามั่วซั่วนะครับ ถ้ามันไม่จำเป็นนี่ผมไม่เคยแนะนำลูกค้าหรือว่าป้ายยามั่วซั่วเลย เหตุผลเพราะว่าสปริงเดิมติดรถเนี่ยมันได้ประมาณร้อย เอ่อ ร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็มีสัมภาระก็เผื่อให้ประมาณ ยี่สิบ โลนะฮะเกินนี้ก็ สปริงมันจะไม่ไหว บัมบ่อยๆนะครับ หรือว่าตกหลุมแรงก็สปริงจะทรุดจะร้าวนะครับ จะแตกหักได้ อันนี้คือ limit นะครับของสปริงนะครับ แต่ละรุ่นทุกรุ่นนะครับ สปริงทุกรุ่นทุกตัวมี limit ของมันหมด อ่ะแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ไม่เกิน สองร้อย กิโล เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้สปริงให้มันเหมาะสม ถามว่าอ่ะแล้วถ้าเราไม่ถึง สองร้อย กิโลใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่า full load นะ หรือว่ามีคนซ้อนเนี่ย สปริงที่ติดรถมาเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเนี่ยท้ายจะห้อยนะครับเหตุผลว่าทำไมถึงแนะนำให้เพื่อนๆมาอัปเกรดสปริงกันนะครับ ตัวนี้ ของ Ohlins ไม่มีแล้วนะครับ ไม่ต้องหานะครับ ผมเป็น dealer ผมหาไม่ได้ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ไม่น่าจะมีนะ ของสปริงของ Ohlins ราคาก็แซบอยู่นะ สี่พัน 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 กว่านะตอนนู้นนะมาเลือกตัวนี้ฮะ ตัวนี้นี่ สามพันเองนะ พร้อมส่งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะมาให้ผมติดตั้งก็ มีค่าบริการนะ ตัวนี้ผมสั่งมาแค่นิดหน่อยนะครับ ไว้ support ลูกค้าที่ติดไปนะครับ เฉพาะลูกค้า เก้าหนึ่งหก ผมเนี่ยก็เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาจริงๆ อันเนี้ยถามว่าได้ทุกคนไหมไม่ได้ทุกคนหรอกนะครับ ใครที่เห็นว่าเออมันจำเป็นนะ อยากต้องมาอัปเกรดก็มาอัพแล้วกัน ครับพามาดูนะครับ อันนี้เป็นสปริง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ถามว่าตัวนี้มันดียังไง ดีตรงที่ว่ามันไม่โขกนะครับ ถ้าเป็นของ Ohlins เนี่ยมันจะโขกนะครับ มันจะโขกช่วงบริเวณฐานของสปริงนะฮะ มันจะโขกกับตัว swing arm ในจังหวะเอ่อ rebound นะครับ ถ้าดีดแรงเด้งแรงมันจะโขกป๊อกๆนะครับ เนื่องจากว่ามันมีความโตนะครับ diameter ที่มันอ้วนกว่า หาค่าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ในขณะที่ diameter มันไม่ได้อ้วนเท่ากับของ Ohlins นะครับ ก็สามารถที่จะ ติดตั้งเข้าไปได้นะครับ ตรงรุ่นแล้วก็ ไม่โขกของ Ohlins นี่อาจจะเป็น defect ก็ได้นะ เขาก็เลยเลิกผลิตไปนะครับ ครับ แล้วก็ถอดโช้คออกมานะ ถอดสปริงออกมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันนะครับ ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ สัมภาระอีกประมาณ สิบกว่าโลนะครับ เกินกว่านี้ไม่ได้นะครับ เกินกว่านี้นี่สปริงอาจจะหัก อาจจะทรุดนะครับ เราก็ทำการอัปเกรดสปริงนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ดูยังไง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน ขดมันจะใหญ่กว่า วิธีเช็คแบบบ้านๆก็เอาเวอร์เนียจับ อันนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ รวมก๊กเลยนะครับ ก็คือสปริง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันจะมี diameter ที่ใหญ่กว่านะครับ แต่ตัวนี้มันจะดีกว่า ของที่ เพื่อนๆที่ติดตั้งไป torque หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันของ Öhlins คือความโตของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ วัด นอบนอกมันจะมันจะผอมกว่านะครับใหญ่มากมันก็จะไปโขกถูก swing arm ติดตั้งเข้าไปในโช้คนะครับ แล้วก็ปรับเสร็จนะครับ เกลียวพวกนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไขเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะดูโอ้เกลียวแม่งเหลือเยอะนี่หว่าโอ้เราไขเกลียวได้ถึงตรงนี้เลยไม่ใช่นะครับสปริงหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ควรที่จะเอาสปริงหนึ่งร้อยสามสิบไม่ควรที่จะเอาไปใส่แล้วก็ อัดให้มันแบบแข็งๆนะครับ ไม่ใช่นะครับ ช่าง Öhlins ที่ training มาจะมีความรู้นะครับ ว่าเราจะปรับได้เท่าไหร่นะครับ แค่ไหนถึงปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่แบบ อัดเท่าไหร่ก็ได้
เธอเห็นเขากำลังวิ่งเช้าจากนั้นสองสาวก็ไปที่กันที่หลุมในสวนหลังบ้านและก็กลับเข้าไปหลบในตอนที่วันพยายามใช้ตะเกียงโทรหาเมียของเขาอยู่แต่เธอก็ได้ทำการวิ่งมาของเขาจากนั้นสองสาวยังคงเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ครับก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับการติดตั้ง สปริง หนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันเข้าไปใน Öhlins นะครับเอชโอเก้าหนึ่งหกนะครับมีซับแทงค์นะครับ
และก็ทำลายงานที่สองสาวทำการเละพร้อมกับตัดผมของเขาให้มันดูตลกจังหวะนั้นจะมีซิกเนี่ยก็ได้เจอกับลุงของเขาก็ได้ส่งข้อมูลเนี่ยแก้มาให้กับเขาซะจะมีซิกเนี่ยก็เลยโทรไปที่เขาและก็บอกว่าจะให้เวลาเขาสามสิบวินาทีในการฆ่าเธอหรือไม่ถ้าเธอไม่เจอข้อความที่คลิปที่เขาจะโดนเผากระดาษที่รันก็รีบออกไปนอกเพื่อไปมีดมาและเมื่อพวกเธอทั้งสองเขาได้ยินที่
แล้วก็เหมือนเคยนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ อย่าไปปรับเล่นนะครับ คุณปรับแค่ compression กับ rebound นะครับ ห้ามปรับอย่างอื่นนะครับ preload ก็ ปรับให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เช็ค sag เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆที่ใช้อยู่ก็สนใจก็
บ้านตอนที่จิมมี่ซิกกำลังวิ่งไปหาเมียเขาและก็บอกว่าถ้าเธอร้องยังไงก็ไม่มีทางช่วยได้นะ
แวะมาอัปเกรดสปริงได้นะครับเอชโอเก้าหนึ่งหก นะครับ
ถึงรุ่งเช้าที่หนึ่ง
ปี๊บสามใบนะครับก็
และก็พาเขาไปที่เขาที่รันเตือนว่าต่อไปนี้จะมีซิกเนี่ยไปสอนภรรยาของเขาให้เข้ามาโทรหาเมีย
สมควรที่จะติดตั้งสปริงตัว หนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันนะครับ